สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสำเนียง ชเทียนรำ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ยาจุดกันยุงจากเปลือกส้มค่ะ
โครงงานยาจุดกันยุงจากเปลือกส้ม จัดทำโดย นางสาวสำเนียง ชเทียนรัมย์ นักศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เลขที่ สี่สิบห้า
ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันขยะมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น และขาดความเข้าใจความร่วมมือการกำจัดขยะที่ถูกวิธี ขยะจึงสะสมเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็ว ยากต่อการกำจัดยิ่งขึ้น ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เกิดมลพิษต่างๆมากมาย เช่น อากาศเสียจากการเผาขยะ ก่อให้เกิดควันและสารพิษทางอากาศ ทำให้คุณภาพอากาศเสื่อมโทรม โครงงานยาจุดกันยุงจากเปลือกส้ม จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดปริมาณขยะ ลดมลพิษจากการกำจัดขยะ นำขยะมาแปลงสภาพให้เกิดประโยชน์ และยังช่วยลดการใช้สารเคมีอันตรายในการกำจัดยุงหรือแมลงต่างๆ ที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เมื่อสารเคมีสะสมเป็นระยะเวลานานในอนาคต การไล่ยุงหรือแมลงด้วยพืชสมุนไพรธรรมชาติ จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ซึ่งสรรพคุณของเปลือกส้มมีฤทธิ์ในการไล่ยุงและแมลงต่างๆได้เป็นอย่างดี จุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง ลดปัญหามลพิษจากขยะ สอง ศึกษาประสิทธิภาพในการไล่ยุงของเปลือกส้ม สาม เพิ่มมูลค่าให้กับเปลือกส้มเหลือทิ้ง สี่ เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีอันตรายในการกำจัดยุงหรือแมลง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สุขภาพและสิ่งแวดล้อมดีขึ้นจากการจัดการขยะที่ถูกวิธี สอง ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อสารเคมีอันตรายในการไล่ยุงหรือแมลง สาม เพิ่มมูลค่าให้กับขยะและเศษวัสดุเหลือใช้ สี่ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และได้ฝึกทักษะจินตนาการในการออกแบบยาจุดกันยุงในรูปทรงต่างๆ ที่น่ารักและสวยงาม วัสดุอุปกรณ์ และวิธีดำเนินการ วัสดุอุปกรณ์ เปลือกส้ม เศษกระดาษ แป้งเปียก แม่พิมพ์ทำขนม ไม้จิ้มฟัน เครื่องปั่น
วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง คัดเลือกรูปแบบ รูปทรงที่สนใจ สอง หาข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนในการผลิต สาม วางแผนการแก้ไขปัญหาและทดสอบประสิทธิภาพ
วิธีทำ นำเปลือกส้มและเศษกระดาษไปปั่นจนละเอียด เมื่อละเอียดแล้วนำไปผสมกับแป้งเปียกคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำไปใส่ในแม่พิมพ์ขนมรูปทรงต่างๆ ตามต้องการ อัดให้แน่นแล้วเสียบไม้จิ้มฟันไว้ตรงกลาง นำไปตากแดดให้แห้งสนิท
จากการทดลองวางยาจุดกันยุงจากเปลือกส้ม ตามบริเวณห้องต่างๆของบ้าน ได้แก่ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ และห้องนอน โดยยาจุดกันยุงจากเปลือกส้มอันหนึ่งสามารถไล่ยุงได้นานสูงสุดประมาณ สี่สิบ นาที สามารถออกฤทธิ์ไล่ยุงได้ดีโดยเฉพาะในห้องน้ำและห้องนอน ยาจุดกันยุงจากเปลือกส้มและเศษกระดาษ สามารถช่วยลดปริมาณขยะได้ พร้อมทั้งจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ในการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ เป็นการนำขยะหรือเศษวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ภายในบ้านมาดัดแปลง เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าของเหลือใช้ใกล้ตัวสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งที่มีค่าได้ด้วยไอเดีย ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อสารเคมีในการกำจัดยุง และได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ขอขอบคุณ อาจารย์มีนา แซลิ้ม ที่ให้คำปรึกษาให้โครงงานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอบคุณค่ะ